คฤหาสน์หรูนุ้ยสุจิราเพื่อทายาทสามีเกือบมีบ้านเล็กจนต้องพบจิตแพทย์คฤหาสน์หรูนุ้ยสุจิราหลังรอมานานกว่า 2 ปีเพื่อทายาทนุ้ยสุจิรานักแสดงชื่อดังมีทั้งดีกรีเป็นเจ้าของโรงเรียนระดับพันล้านอย่างไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสคูล โดยนุ้ยได้เผยถึงชีวิตหลังแต่งงานกับสามีปอนชยพลว่ามีวันหนึ่งปอนตกใจ นุ้ยนั่งอุ้มลูกผมคลุมหน้า เพราะไม่สนใจว่าจะทำผมจะแต่งตัวแล้วร้องไห้หนักกลัวเวลากลางคืนกลัวเลี้ยงเขาไม่ได้ กังวลทุกอย่างไม่มีพี่เลี้ยงทำเองหมด คาดหวังว่าสามีจะมาช่วยและเลี้ยงดูลูกได้ แต่ปอนก็ทำไม่ได้ เราก็ไปกดดันเขาคาดหวังเขาเรื่อยๆ นุ้ยน่ากลัวจริงๆ น่าจะตาขวางบ่อยมาก จนลูกอายุ1 ขวบเลยพาไปหาหมอ มันสะสมมาขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกเหมือนเราแบกโลกเอาไว้คนเดียว ทั้งที่สามีก็พยายามช่วยก็เลยไปหาจิตแพทย์เลยเพราะรู้สึกว่าครอบครัวเราไปไม่รอดแล้ว ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังมันเป็นเรื่องของคนในครอบครัว เรารู้สึกไม่มีใครเข้าใจเราได้หรอก คนจะคิดว่าเราคิดไปเองที่มันกลับมาได้ เพราะว่านุ้ยไปถ่ายรายการแล้วนุ้ยไปเจอน้องคนนึงพ่อแม่เขาแยกทางกัน นุ้ยเลยนึกขึ้นได้ว่าเราคิดถึงแต่ตัวเองเราคิดเองทั้งนั้น เราหวังดีต่อลูกแต่ไม่ใช่ลูกไม่ได้อยากได้ตรงนี้ ลูกเราอยากได้พ่อกับแม่ นอกจากนี้นุ้ยยังได้เผยถึงสิ่งที่ค้นพบช่วงที่ย้ายไปบ้านหลังใหม่กับตลับเมตรฮวงจุ้ยคอยใช้วัดสิ่งของภายในบ้าน เช่นตู้โต๊ะเป็นต้น เพื่อให้ได้ตกเลขที่ดี ไม่อย่างนั้นส่งผลไม่ดีต่อตัวผู้อยู่อาศัย กับเจ้าตัวเผยว่าถ้าหากตอนนั้นไม่ใช่ตลับเมตรฮวงจุ้ยก็อาจจะทำให้สามีตัวเองมีบ้านเล็กบ้านน้อยไปแล้วก็ได้ ตัวจุ้ยเคยเจอโต๊ะที่มาพร้อมกับบ้านพอเอาตลับเมตรฮวงจุ้ยไปวัดตกสีแดงมันก็ดีจริง แต่พอไปเห็นคำแปล มันบอกว่าได้ลูกชาย นั่นหมายความว่าถ้านุ้ยกับปอนไม่ต้องการมีลูกและไม่สามารถมีได้แล้ว ปอนจะต้องไปหาภรรยาอีกหนึ่งคนเพื่อที่จะมีลูก โดยบ้านหลังนี้ของนุ้ยและสามีเป็นบ้านหลังใหญ่ที่รอมานานกว่า 2 ปี เป็นบ้าน2ชั้น แปลนตัว L โดดเด่นด้วยผนังสีเหลืองและสวนหน้าบ้านที่กว้างขวาง ด้านในก็สวยหรูแถมยังเป๊ะตามหลักฮวงจุ้ย ห้องอาหารก็เปลี่ยนโต๊ะใหม่ตามคำแนะนำของอาจารย์ นอกจากนี้ส่วนอื่นๆ ก็ยังมีห้องนั่งเล่น ห้องครัวที่ตกแต่งไว้อย่างเรียบหรู